ปล่อยให้ยาวให้สูงเลยได้ไหมพี่
เออยาวเลย
ยังไม่เห็นเอาขอช็อตเด็ดๆขอช็อตเด็ดๆนะคะ
มันไม่ติดลม นะกับกำเดียวกันละ
ขอช็อตเด็ดๆสักทีอะ
เอาเลยไหม เอา เอาเลยลงมาเร็ว เอาเลย ดึงเลย
ขึ้นไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้ จะพามาดู พี่หลีทำว่าววงเดือนนะคะ แต่พี่หลีก็ประกอบเสร็จแล้วอะค่ะทุกคน ดิฉันไม่มีเวลาถ่ายนะคะ ก็มาถ่ายทีหลังอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ถ้ารอพี่หลีทำมันค่อนข้างยาวนะคะ ทุกคนดิฉันก็เนี่ยค่ะ มาถ่ายให้ดูทีหลังนะคะ นะคะพี่หลีได้ ประกอบเสร็จเรียบร้อยค่ะ พี่ลีรู้สึกว่ามันจะเบี้ยวๆนะคะ เพราะว่า ไม้ไผ่พี่ลีไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ไม้ไผ่อ่อนด้วย ตัวโครงนี้ก็เป็นไม้ไผ่ค่อนข้าง อ่อนนะคะ เป็นไม้ไผ่เหลือๆเนี่ยค่ะ ตัวโครงนี้จะเหลาให้แบนหรือจะเหลาให้กลมก็ได้นะคะ แต่พี่ลีเลือกที่จะเหลาให้แบนนะคะ ทุกคน มีน้องนะคะ บอกว่าให้ทำ ว่าวงเดือน อ่ะ ปีกร้อยห้าสิบให้ดูหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ปีกร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้เป็น <laughs> โครง คร่าวๆนะคะ ทุกคนคร่าวๆนะ คร่าวๆคือบอกพี่หลีเขียนแบบคร่าวๆทุกคนดูนะ ปีกร้อยห้าสิบนะคะ ทุกคน ปีกร้อยห้าสิบค่ะ หัวยาวยี่สิบหกเซน โครงรวม โครงนะคะ ความยาวโครงรวม ร้อยสามสิบเซนนะคะ เหลาไม้ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน เด็กๆก็ไปเหลามาแล้วก็เนี่ยค่ะ เอาเหลาตามพี่หลีบอกเสร็จแล้วก็ เอามาประกอบนะคะ ทุกคนเริ่มต้น ก็เหลาโครงก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ โครงรวมร้อยสามสิบนะคะ หน้าอก หน้าอกกว้างคือยังไงพี่ หน้าอกกว้างห้าสิบเอ็ดเซนนะคะ หน้าอกกว้างก็คืออ่ะโครงรวมมัน โครงรวมมันร้อยสามสิบใช่ไหมคะ แต่หน้าอกนี่หมายถึงว่าตั้งแต่ปีกบนนะคะ ปีกบนลงมาปีกล่างนี่คือห้าสิบเอ็ดเซนนะคะ ความกว้างของหน้าอกนะคะ ใครจะทำให้แคบกว่านี้ก็ได้นะคะทำให้กว้างกว่านี้นิดนึงก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าตามพี่หลีก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเอวหกสิบเซนเอวคือตรงไหนพี่ เอวหกสิบเซน
เนี่ย
เอวนี่คือไม้ไม้คาดเอวตรงนี้ใช่ไหม ไม้คาดเอวตรงนี้นะคะ ความยาวหกสิบเซนก็มาโค้งแบบนี้นะคะ ทุกคน ไม้คาดเอวนี่คือสองนะคะสองสองเส้นนะ ค่ะ แล้วก็วงเดือนวงเดือน วงเดือนห้าสิบเซนนะคะ วงเดือนก็คือตัวนี้นะคะ พี่หลีใช้ อ่าหวายนะคะ
จะมีว่าก็จะไป
ถ้าไม่มีหวายก็ใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะคะ ห้าสิบเซนนะคะ ตรงนี้ห้าสิบเซน กระเถิบลงมาเป็น ปีกวางขาคืออะไรปีก ปีกวางเขาคืออะไรพี่ ตรงไหน ลงมาตรงเขาสุดท้ายเลย
อืม
จากปีกนะคะ ปีกคือปีกตรงนี้นะคะ ปีกล่าง จากปีกล่างนะคะ ความห่างจากปีกล่างลงมานี่ค่ะ จากปีกล่างลงมา ถึงเขานะคะ นี่ค่ะ
อาที่แปดตึงขึ้นจากนี้สิบสองเดือน
นี่ค่ะ จากตรงนี้จากตรงนี้นะคะ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะห้าสิบเอ็ดนะคะ
เขาข้างบนนะนะ
เท่ากับข้างบนเลยนะคะ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ห้าสิบเอ็ด เท่ากับข้างบนที่หน้าอกนะคะห้าสิบเอ็ดเหมือนกันนะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คืออะไรพี่
สิบสองเดือนอะไรเขา
สิบสองเซนเขานะคะ จากตรงนี้มาตรงนี้สิบสองเซนนะคะ เขาบนมาเขาล่าง สิบสองเซนนะคะ ทุกคนความห่างจากตรงนี้มาตรงนี้สิบสองเซน เนาะประมาณนี้ค่ะ ก็จะลงตัวนะคะ ประมาณ
เดี๋ยว จับตรงนี้ มันเลยกลางละเม็ด อืมสองร้อยยังเขียนผิด
เขาสองร้อยนะคะ
ต้องเดิน
ทุกคนเขาความยาวเขานะ
ใจเอาตัวตัวตอนนี้ใจเขายาวกว่า
จาก อืมเขาสองร้อยเซนนะคะ สองร้อยเซนหรือสองเมตรนั่นนะคะ เนี่ยค่ะ ความยาวเขาทั้งสองข้างนะคะทั้งสองทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ สองร้อยเซนนะคะ เหลาเขามาเลยค่ะสองร้อยเซนแล้วก็มาประกอบโค้ง
อันนี้อยู่ตรง
โค้งให้ได้ระดับนะคะ
อันแรกอยู่ตรงนี้ถึงอันที่สองมันหลดลงมาตรงนี้
อ่า อันแรกนะคะ มัน ขนาดมันเท่ากันนะคะ แต่เวลาเวลาเราโค้งอ่ะ มันจะอันเนี้ยอันล่างมันจะห่างออกมาใช่ไหมมันจะไม่ มันจะไม่เสมอกันนะ เวลามัดนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เวลามัดนะคะ
ต่ำลงมา
มันจะต่ำลงมานะ
ตรงโน้ต่ำเนาะ
เอ่อเขาบนเขาบนจะอยู่อ่า สูงกว่านะคะ แล้วก็ไล่ระดับลงมา ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ดัดแปลงเอานะทุกคนเด็กๆ ประมาณนี้นะคะ
แต่
เขา
แต่ถ้าถ้าทำเขาคือตรงนี้ตัวหนักปีมันกี่เย่แต่ว่าต้องเราตรงนี้นวล เราตัวเขาเนี่ยนวลไอ้เหล็กว่านี่ละเอียดก่อน
อ่า พี่ลีบอกว่าเราเราตัว ปีกให้นวลให้เล็กก็ได้นะคะ ทุกคน
อ่าตั้งหลังให้เล็กละกิน
เวลา อ่า เวลาเหลาเขานะคะ มันจะไม่เสมอกันนะทุกคนต้องไล่ระดับนะ ตรงกลางนี่มันจะจะใหญ่เห็นไหมคะ แล้วมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆ
ร้อยเล็กว่านักกินก็ได้
อ่า พี่ลีบอกเราให้เล็กไปกว่านี้ก็ได้นะคะ
แต่ถ้าเราไหวไหวแต่ตอนนี้ไม่ไม่ขึ้นมาปีกนี้ไหวแต่ตอนนี้ก็ได้
อ่า ถ้าไม่
ไหวกูมาจำนี้มันไม่ค่อยดันเขาอะไร
อ่า พี่ลีเอาเขาขึ้นไปสูงเกินนะคะ ถ้าว่าบ้านเด็กๆไม่นี่ก็ขยับเขาลงมาให้
ไม่ปกติมันอยู่อยู่สูงมันเนี่ย
อ่า ขยับลงมาก็ได้นะคะ แล้วแต่
แย้มลงมาได้แล้วแต่
อ่า ประมาณนี้นะคะ
มันจำลงมาได้
ถ้าตามสูตรพี่ลีคือแบบนี้นะ เขาอะสองร้อยเซนนะคะ ความยาวนี่เห็นไหมคะ ความยาว ความยาวเนี่ย ไม้ ไม้สองเส้นนี้คือสองร้อยเซนเห็นไหมคะทุกคน สองร้อยเซน อ่า สองร้อยเซนนะคะ สองร้อยเซนเนี่ยข้างแบ่งฝั่งให้ได้เท่ากันนะคะ ข้างละร้อยเซน ข้างนี้ร้อยเซน ข้างนี้ร้อยเซนนะคะ ทั้งสองนะคะ อ่า พออันนี้มันไปตรงๆนะมันจะดูยาวกว่า แต่อันนี้มันพองออกมา มันก็จะดูยาว อ่า มันจะดูสั้นกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีขนาดเท่ากันนะคะ สองร้อยเซน เนี่ยค่ะ เวลามัดก็ ไม่ใช่มัดให้เท่ากันนะคะ มัดให้ขยับลงมา อ่า ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เด็กๆ แคปหน้าจอแล้วก็ทำตามก็ได้ค่ะ แคปหน้าจอแบบนี้แล้วก็ลองเหลาไม้ให้เท่ากับของพี่ลีนะคะ ไม้ทั้งหมดใช้กี่เส้นเนี่ย ไม้ทั้งหมดใช้ใช้อ่ะโครงหนึ่งนะคะ โครงหนึ่ง ปีกสอง ปีกสองนะคะ ทุกคน เอวสอง วงเดือนอีกหนึ่ง แล้วก็เขาสองนะคะ
วงเดือนนาริเซน
อืม วงเดือนห้าสิบเซนนะคะ วงเดือนนี่ค่ะ วงกลมนี้ ห้าสิบนะคะ ทุกคน แล้วใครจะทำหงอนก็คือหงอนอีกเส้นหนึ่งพี่หลีใช้หวาย หรือใครจะใช้ไม้ไผ่หรือใช้เหล็กก็ได้นะคะ ส่วนมากก็ใช้เหล็กเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม้ไผ่ทั้งหมดใช้ หนึ่งโครง อ่านั้นปีกสองเป็นสาม สามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ ไม้ไผ่ทั้งหมด ใช้เจ็ดชิ้นนะคะ พี่หลี ไม้ไผ่ใช้เจ็ดชิ้น แล้วก็ใช้หวายสองชิ้นนะคะ ทุกคน หวายคือทำเป็นหงอนแล้วก็ทำเป็นวงเดือนนะคะ หงอนกับวงเดือนนี่พี่หลีใช้หวาย ที่เหลือเป็นไม้ไผ่เจ็ดชิ้นนะคะ โครงหนึ่ง ปีกสอง เขาสอง เอวสอง โอเคนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เนาะ คร่าวๆนะคะทุกคน ก็ไปทำตามกันได้ค่ะ ของพี่ลี เนี่ยค่ะ น้องๆลองไปเหลาไม้ไผ่ก่อนนะ เริ่มต้นจากเหลาโครง อ่า เหลาโครงก่อน อ่า เริ่มต้นจากการเหลาโครงก่อน เหลาโครงจะเหลาให้กลมหรือจะเหลาให้แบนก็ได้นะคะ เริ่มจากเหลาโครงก่อน
มาพูดจากกันมามาในพวกปีก่อน
อืม อ่า หลังจากนั้นก็ไปผูกปีกบนก่อนนะคะ
พวกปีตรงนี้ตรงนี้ถึงเอามาพวกนี้พวกนี้
อืม
สาย ถึงหลังจากนั้นก็พุกพุกอย่างนี้ดึงดึงปีกไม่ต้องให้ทุ่งเยอะ
อืม
ดึงปีกก็ดึงจับ ขาดปีกมันเต่าเราโอเคยัง
อ่า โอเคดิฉันรู้แล้ว เดี๋ยวดิฉันจะสรุปให้เด็กๆนะคะ ทุกคน เริ่มต้นนะคะ เหลาโครงก่อนนะคะ เหลาโครงก่อน เหลาโครงรวมให้ได้ร้อยสามสิบเซนก่อนนะคะเหลาโครงเสร็จก็มาเหลาปีกนะคะ เหลาปีกที่ร้อยห้าสิบเซนอันดับสองนะคะเหลาปีกเสร็จนะคะแล้วก็มาเหลาอ่า เหลาเขานะคะ เหลาเขาเขาบนล่างก็ สองร้อยนะคะความยาวสองร้อยสองเส้นนะคะ สองร้อยสองเส้นเนาะ อ่ะเหลาเขาเสร็จแล้วก็มาเหลาเอวนะคะ เอวก็คือ หกสิบเซนนะคะหกสิบเซนเอวนี่คือสรุปแล้วนะคะน้องๆ เอว หกสิบเซน อ่ะเสร็จแล้วก็มาเหลา ไม้ไผ่ทำวงเดือนนะคะถ้าใครไม่มีหวายก็ทำวงเดือน อ่ะ ทำวงเดือน ทำวงเดือนที่ห้าสิบเซน ทำวงเดือนห้าสิบเซนเสร็จก็มาขึ้นมาที่ หงอนนะคะถ้าใครจะทำหงอน ตามพี่หลีก็คือหงอนยาวร้อยเซนนะคะพี่หลีใช้ความยาวหงอนร้อยเซนนะคะก็เหลาทั้งหมดประมาณนี้เสร็จปุ๊บ อันนี้คือสรุปแล้วนะคะทุกคนเสร็จปุ๊บนะคะเอาโครงมาวางวางเสร็จแล้วผูกปีกบนก่อนนะคะ ผูกปีกปีกบนก่อน แล้วก็มาผูกปีกล่าง ผูกปีกล่างเสร็จปุ๊บดึงค่ะ ดึงดึงบนกับดึงล่างให้เท่ากันแล้วก็ผูกข้าง อ่ะผูกข้างทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ผูกข้างทั้งสองฝั่งเสร็จปุ๊บ อ่ะมาผูก มาผูกเขาค่ะ ผูกเขาคือผูกเขาล่างก่อนใช่ไหมพี่
ก็
ผูกผูกเขาบนก่อนนะคะนี่คือเขาบนนะคะนี่คือเขาบนผูกเขาบนก่อนนะคะ ผูกเขาบนประมาณนี้นะคะ ทั้งสองข้าง ผูกเขาบนเสร็จปุ๊บมาผูกเขาล่างค่ะ ผูกเขาล่างแบบนี้นะคะ อ่าผูกเขาล่างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ผูกเขาล่างเสร็จปุ๊บมาผูกเอวค่ะ เอวนะคะพี่หลีผูกจากเขาเขาล่างนี่เอ่อเขาบนนี้นะคะ ผูกเอวอันนี้เรียกเอวนะคะผูกขึ้นมานะคะ ผูกจากตรงนี้เสร็จปุ๊บดึงมาตรงนี้นะคะ ดึงมาตรงนี้เว้นระยะห่างให้พอดีตามที่
ให้เข้ากลางมาเลย
อ่าให้เข้ากลางนะคะเสร็จแล้วก็ดึงมาผูกตรงนี้นะคะ
ระวังอยู่ตรงนี้ตรงนี้ให้เข้ากลางวัด
อ่า
วัดไป
วัดให้เข้ากลางนะคะวัดตรงนี้ตรงนี้ให้เข้ากลางให้พอดีนะทั้งสองฝั่งนะผูกจากเขาบนดึงขึ้นมาที่ปีกล่างแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ค่อยมาผูกวงเดือนนะคะ อันดับต่อไปผูกวงเดือนผูกวงเดือนเสร็จปุ๊บ วงเดือนผูกแบบนี้นะคะแล้วก็มาผูกหงอนค่ะ ผูกหงอนประมาณนี้นะคะ หงอนความยาวร้อยเซนนะคะ ผูกประมาณสามจุดนะ ผูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สามจุดอ่ะ เสร็จปุ๊บนะคะก็มาดึงเชือก ดึงเชือกนะคะพี่ลีจะดึงอ่าเส้นกลางก่อนไหม พี่ลีจะดึงเส้นนี้ก่อนนะคะดึงเชือก อ่าดึงจากปีกนี้
หน้าตัว กลาง
หาหาจุดกลางเชือกให้ได้นะคะ หาจุดกลางเชือก
ดึงมาตรงนี้เลย
อ่า
จึงดึงจากนู้นมาตรงนี้มันจะได้จุดกลางมาดิ
อ่า
ถึงหาจุดกลางนอน
อ่า แล้วก็หาจุดกลางตรงนี้ ผูกจากตรงนู้นมาตรงนี้ก่อนไหมอะ
แล้วพูดไป ไม่ดึงมาทุดก่อนนะหาจุดกลาง
อ่า ดึงมาให้สุดก่อนนะพี่หลีบอก ดึงดึงมาให้สุดก่อนอย่าเพิ่งผูก ผูกข้างนึงก่อนก็ได้ แล้วก็ดึงมาให้สุด
พวกกลางนะดึงมาทุด
อ่า ผูกข้างนึงแล้วก็ดึงให้สุด พอดึงให้สุดปุ๊บ มันจะเหลือตรงกลาง เราจะมองว่า เออ เราจะวัดให้ดี ให้พอดีว่าเชือกมันพอดีตรงกลางนะคะ หาจุดกลางให้ได้ เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ จะได้ผูกตรงนี้ ผูกตรงนี้เป็นเส้นแรก แล้วก็มาผูก ข้างบนใช่ไหมพี่ ผูกโครงนะคะ
โอ้โห
อ่า ผูกหัว ผูกหัวก่อนแล้วก็ดึงเชือกลงมาตรงนี้
ดึงมากลับตรงนี้มันตรงนะ
อ่า ดึงบังคับให้ตรงนะคะ เว้น
เดี๋ยวมันจะเอียง
อ่า อย่าให้เอียงนะคะ
นี่
เดี๋ยวว่ามันจะเล่เวลาขึ้นนะคะ มันจะเอียงเวลาขึ้น เสร็จแล้วก็ดึงนะคะ
มันไม่ช่วย
ดึงลงมา
ไอ้นี่มันตรงมันเป็นแนว
ผูก อ่า ดึงลงมาผูกปีกล่างค่ะ จาก จากหัวนะคะ ลงมาปีกล่าง แบบนี้เลยนะคะ จากหัวแล้วมาผูกปีกบนแล้วก็มาผูกปีกล่างแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งสองฝั่ง เห็นไหมคะ ผูกทั้งสองฝั่ง แล้วก็มาผูกตรงนี้นะคะ ผูกช่วงปีกตรงนี้ ลงมา ตรงนี้เว้นระยะห่างก็ประมาณเอานะคะ ทุกคน ดูในแบบพี่หลีแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ทำตามที่ดิฉันบอกนะคะ ทั้งสองฝั่งอ่าโอเค เสร็จแล้วก็ตรงนี้นะคะ ใครจะใครจะถักก็ได้ไม่ถักก็ได้นะคะ ถ้าถักก็ดีนะคะ ตรงนี้ก็ถักตามสไตล์เลยค่ะ ว่าใครจะชอบถักแบบไหน แล้วก็ดึงตรงนี้เนาะ ให้ดูตรงนี้ วงเดือนก็ผูกประมาณนี้ เนี่ยค่ะ วงเดือนก็ผูกตรงนี้ลงมา ดึงมาตรงกลาง หาเอวแล้วก็มาตรงนี้ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ครบจบนะคะ ต่อไปพี่หลีจะติดกระดาษแล้วก็จะไปลองกันค่ะ เดี๋ยวพี่หลีจะถักเชือกตรงปีกเพิ่มเติมนะคะ ใครจะถักก็ได้ไม่ถักก็ได้นะคะ อันนี้ไม่บังคับเนาะ อันนี้ไม่บังคับคือไม่ได้บังคับทุกอย่างนั่นแหละ แต่หมายถึงว่า อ่า ถ้าใครทำตามพี่หลีนะคะ ไม่ต้องถักเชือกก็ได้ หรือจะถักก็ได้นะคะ แต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโครงนะคะ มันเป็นด้วยว่าเอออยากจะถักให้มันสวยงาม ถ้าใครไม่อยากถักก็ไม่เป็นไรนะคะ นะคะพี่หลีถักเชือกเพิ่มเติม แล้วก็จะติดกระดาษกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะคะ เริ่มต้นน่ะน้องๆก็เหลาไม้ตามแบบมาให้ครบก่อนเสร็จแล้วก็มาเปิดคลิปดูนะคะ เปิดคลิปเสร็จก็ทำตามที่พี่บอกเลยนะคะ น้องๆ อันนี้พูดกับเด็กๆนะคะ ทุกคน คนโตๆใหญ่ๆมาดูก็ เดี๋ยวจะหาว่าดิฉันแทนตัวเองว่าพี่นะคะ ดิฉันก็จะสี่สิบแล้วนะคะ ทุกคน บางคนอาจจะเรียกป้าก็ได้ค่ะ <laughs> ขำๆกันทุกคน เนี่ยค่ะ พี่หลีจะถักนะคะ ระหว่างพี่หลีถักนี่ฉันก็จะไม่ถ่ายนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นนะคะ ถักตามที่ชอบเลย เดี๋ยวมาติดกระดาษแล้วก็ไปลองกันเลยจ้า การติดกระดาษก็ติดตามชอบเลยค่ะ ใครชอบสีอะไรก็ติดเลยค่ะ ติดจากปีกก่อนก็ได้นะคะ ติดจากปีก ติดปีกแล้วก็มาติดเขานะคะ ทุกคน ติดเขาติดเอวตามที่ตัวเองชอบเลยค่ะ ตอนที่ติดกระดาษดิฉันจะไม่ขอถ่ายนะคะ เพราะว่ามันก็ง่ายๆเนาะติดกระดาษ อืม ก็เอาทากาวทากาวเสร็จแล้วก็ทากาวเสร็จแล้วก็เอากระดาษวางวางเสร็จแล้วก็กรีดกระดาษตามที่เราชอบเลยค่ะ ตัดกระดาษให้เป็นรูปปีก รูปเขา อ่า แล้วก็ติดที่หงอนก็เคยทำไปแล้วนะคะหงอน การทำหงอนเราก็เคยทำไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะหงอนไม่ อ่า หงอนวงเดือนหรือว่าหงอนเขาควายเราก็ติดมันเหมือนกันนะคะ การทำหงอนเรามีคลิปต่างหากแล้วนะคะ ใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้ค่ะ วิธีการทำหงอนนะคะ ตอนนี้พี่หลีก็ได้ ติดกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ขาวเหลืองแดงค่ะ ทุกคน สวยไหมคะ <laughs> สวยขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้ค่ะ แต่ว่าโอเคค่ะ สวยค่ะ <laughs> สวยสำหรับเรานะคะ ทุกคน ตามแบบที่น้องๆเรียกร้องมานะคะ ว่าวงเดือนปีกร้อยห้าสิบนะคะ ลองไปทำตามกันได้ค่ะ นี่ค่ะ ออกมาแบบนี้นะคะ พี่หลีกำลังผูกสาย สายจูง สายชุง เพื่อที่จะลองปล่อยว่าวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าจะขึ้นดีแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าเกือบจะหกโมงแล้วนะคะ ลมก็กำลังดีค่ะนะคะ วันนี้พี่หลีจะลองใช้สายกระสอบดูนะคะ เพราะว่าใช้สายแอกใบไอ
ใบนู้นมันดังกันเลยแต่เราต้อง
ใบเขาเรียกใบอะไรแล้ว ไบโพล่า <laughs> ใบใบอะไรล่าล่าเลยไมล่า ไมล่าฟิล์มนะคะ ใบที่เขาใช้ในไดนาโมนะคะมีคนคอมเมนต์มานะคะ ว่าสายแอกใช้สายอะไรนะคะ สายแอกของเราที่ว่าซื้อมาจากน้าน้ำอ้อยนะคะ เป็นสายที่เขาใช้ในไดนาโมนะคะ
มันต้อง
จริงๆเขาเรียกว่าสายไมล่าฟิล์มนะคะ ไมล่าฟิล์มมันจะเป็นสายใหญ่ๆ เป็นพลาสติกแข็งๆนิดนึงนะคะทุกคน แต่ถ้าใครไม่มีนะคะใช้สายกระสอบนี่ดิฉันชอบนะคะ สายกระสอบนี่คือดังดีนะคะทุกคน ดังเอ๊ะมันดังแหลมๆนะคะ เวลาขึ้นไปสูงๆมันได้ยินชัดเจนนะคะ สายนุ่มจะดังทุ่มๆดังแบบ มันดังอยู่ข้างบนนะคะ ข้างล่างไม่ค่อยได้ยินนะคะทุกคน <laughs> สำหรับเรานะสำหรับคนอื่นเราไม่รู้ค่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะว่าตัวนี้จะดังประมาณไหนนะคะ
ใหญ่ตรง
วงเดือนตัวนี้พี่หลีใช้แอก แอกความยาวเท่าไหร่คะ แอกนี้ แอกนี้เป็นแอกของว่าวควายไหม วิธีการทำแอกเราก็เคยทำลงคลิปไปแล้วนะคะทุกคน ก็ไปดูกันได้นะคะ ในคลิปเฉพาะการทำแอกเลยนะคะ เอกหรือว่าสนูนะคะ ทุกคนวิธีทำก็ลงไปให้แล้วนะคะ
ทันแรงไป
สั้นแรงเหรอ
ใบตันวะ
เอ้าไปสั้นๆหักแล้วเหรอ
เที่ยวฮัก ฮักแบบ ฮักไป
ไปค่ะ เอกพี่ลีหักนิดนึงแล้วค่ะมันเปราะ ไม้ไผ่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเดี๋ยวมาลองกันค่ะ วันนี้พี่ลีพาว่าวควายที่เคยลงไปแล้วนะคะน้องเตอร์ก็พาว่าวนกกับว่าวหัวใจมาด้วยนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็เนี่ยว่าวควายนะคะเรามาลองเล่นกันแต่ว่าอ่าคลิปนี้เป็นของว่าววงเดือนนะคะเราจะลองว่าววงเดือนให้ดูอย่างเดียวนะคะ ส่วนอ่าว่าวควายกับ ว่าวหัวใจเราจะไลฟ์สดนะคะเดี๋ยว
ฮักแบบ
มาลองตัวนี้ก่อนนะคะทุกคน ว่าวควายก็เคยทำลงไปแล้วนะคะว่าวหัวใจก็ลงไปแล้วนะคะไอยาหักไปแล้วค่ะยังไม่ทันได้ขึ้นเลยนะคะ
เอาเรียบร้อย
<laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึงสวรรค์เลย <laughs> เลยซะแล้ว เอาแอกของว่าวควายมันใหญ่ไปไหมอะ
ได้ได้ได้เบาแล้ว
ได้นะโอเคเอาแอกของว่าวควายมาใส่ก่อนนะคะทุกคนยังไม่ขึ้น <laughs> บนฟ้าเลยตกสวรรค์ซะแล้ว <laughs> เอา เดี๋ยวพี่ลีให้พี่ข้างบ้านเขาช่วยปล่อยนะคะทุกคน ว่าจะขึ้นดีหรือเปล่านะคะ
ไปกล้องนี้จ้ะไม่ไปตรงนี้
เนี่ยคือปล่อยครั้งแรกเลยนะคะทุกคน
เออแล้วแต่
ลองครั้งแรกนะคะทุกคนมาดูกันค่ะว่าจะขึ้นหรือเปล่านะคะ
ยาวเลยยาวเลย เอาเลยไหม เอาดึงดึงเลย ดึงเลยดึงเลย
ปล่อยครั้งแรกค่ะวงเดือนขึ้นไปแล้วค่ะทุกคนขึ้นดีมากเลยอ่ะ โอ้โห ครั้งแรกเลยนะคะทุกคน ปล่อยครั้งแรกเลยนะคะ ลองครั้งแรกค่ะแต่ลมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ๋อเริ่มมาแล้วโอ้โหแต่ถือว่าขึ้นได้นะคะ นี่ค่ะ ถือว่าผ่านนะคะสำหรับเรา <laughs> โอเคค่ะ ลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะน่าจะกินลมแก่นะคะตัวนี้ ก็ก็แถวบ้านก็มีคนมาเล่นว่าวกันเยอะเลยนะคะทุกคน อนุว่าวนกนะคะ อนุว่านกของเด็กๆก็ขึ้นดีค่ะทุกคน แต่ลมอ่าตัวนี้มันกินว่าว ว่าวนกนี่มันกินลมอ่อนนะคะแต่ของพี่ลีนี่กินลมแก่นะคะทุกคน ตัวใหญ่นะ เนี่ยค่ะของพี่ลีถือว่าขึ้นโอเคนะคะทุกคน ครั้งแรกแอกไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะคะแอกใบใบ พี่ลีเปลี่ยนมาใช้ใบไอ ไมล่าฟิล์มนะคะ นะ ลงแล้วค่ะทุกคน ลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะเดี๋ยวลองปล่อยอีกสักทีนะคะ เดี๋ยวพี่หลีจะ ลองปล่อยให้น้องเตอร์นะคะอันนี้เป็นว่าวนกของน้องเตอร์ที่จะไปแข่งงานทุ่งมะขามนะคะมาดูกันค่ะว่าของน้องเตอร์จะขึ้นดีแค่ไหนนะคะ
แบบไม่รถอะไรก็บุ้งขึ้นตึกแปลกเดียวเลย
อ๋อขึ้นถึงแปลกเดียวเลยทำไมไฟสด
ได้เอาลำแก่ๆโอเค
อืมเอาไปแล้วค่ะน้องเตอร์ค่ะนี่ไปขึ้นตัวนี้ไปขึ้นไปแข่งอะไรเนี่ย ผ่าหลักขึ้นสูงได้ของน้องเตอร์เนี่ย ว่าวนกนะคะถ่ายมาให้ดูนะคะ ถ่ายของน้องเตอร์ให้ดูค่ะทุกคน อ๋อ ใส่ด้วยนิดหน่อยโอ้หลบลมค่ะ อ๋อ นี่ของน้องเตอร์นะคะทุกคนแถมให้นิดนึงค่ะ <laughs> ขึ้นดีค่ะของน้องเตอร์ ของคนอื่นนะคะแถวบ้านเราพี่ๆแถวบ้านเรามาเล่นก็ ขึ้นดีค่ะทุกคนดูนะ ขึ้นสูงมากเลยค่ะตรงนู้นขึ้นสูงผ่าหลักได้ตรงนู้น โอ้ตัวนู้นสีน้ำเงินนะคะเต้นระบำอยู่โอ้ ขึ้นสวยนะคะน้องค่ะสีน้ำเงินค่ะ อ่าหลบลมหลบลม แถมถ่ายควายให้บัวให้ดูด้วยค่ะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน ของพี่หลีลงแล้วนะคะเดี๋ยวจะลองปล่อยอีกสักทีนะคะ
นี่มึงทำอะไร
นี่ค่ะทุกคนมา ลองอีกสักทีนะคะปล่อยให้ยาวให้สูงเลยได้ไหมพี่
เออยาวเลย
ยังไม่เห็นเอาขอช็อตเด็ดๆขอช็อตเด็ดๆนะคะ
มันไม่ติดลม นะกับกำด้วยกันละ
ขอช็อตเด็ดๆสักทีอะ
เอาเลยไหม เอา เอาเลยลงมาแล้ว เอาเลย ดึงเลย
อืมขึ้นไปแล้วค่ะทุกคน เวียนหัว นะคะ
ไม่เดี๋ยวไปตามลมเดี๋ยวนะ
ไปตามลม ถือว่าโอเคนะคะ
ปีเตะเหลียวตานู้นเดี๋ยว
นะคะ ว่าววงเดือนตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ขึ้นดีแล้วนะคะทุกคนไปแข่งไอ้นู่นได้ค่ะ ไปแข่งมาราธอนได้นะตัวนี้นะ เอาสายอยู่ประมาณนี้ไม่รู้จะมาราธอนหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคนใครอยากทำก็ลองทำตามกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเดี๋ยวจะยาวเกินไปเนาะ ให้รู้ว่าขึ้นโอเคก็พอแล้วนะทุกคนนะ ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดไงคะ ถ้าแบบทำคลิปยาวๆเดี๋ยวจะไม่ได้ไลฟ์
ว่างเราอย่างแล้ววงเดือน วงเดือนปีเดียว
อะไรนะมันมันกินลมบนไหมอะพี่มันสายอยู่บนนั้น มันมันพันเผื่อน้องฤทธิ์ เนี่ยของพี่หลีลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะทุกคน ไม่ลมนะคะเนี่ยมันดิ้งดิ้งดิ้งอยู่ เดี๋ยววันไหนลมดีๆนะคะ จะพามาปล่อยอีกนะ จะพาปล่อยรวมเป็นคลิปปล่อยว่าวรวมเลยนะคะ ของพี่หลี ทั้งว่าวควายที่เคยทำไปแล้วว่าวหัวใจแล้วก็ ว่าววงเดือนตัวนี้นะคะ แล้วก็ว่าวนกเนาะพี่หลีก็ทำปีนี้ก็ทำมาคลิปแรกก็จะเป็นว่าวควาย ว่าวนก ว่าวหัวใจแล้วก็ว่าววงเดือนตัวนี้ตามคำเรียกร้องที่ น้องๆคอมเมนต์มานะคะ ว่าว่าวงเดือนปีกร้อยห้าสิบก็ตัวนี้เลยค่ะทำตามกันได้นะคะ ปีนี้พี่หลีทำทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะคะ ทุกคนเหลือว่าวอ่าว่าวหลาใบนะคะ พี่หลียังไม่ทำนะคะ เดี๋ยวจะทำกัน อ่ะ น่าจะหาเวลาทำอีกสัก แป๊บนะคะ เพราะว่า ยังไม่มีเวลาได้ทำเลยค่ะทุกคนนะคะ โอเคนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ